สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เนาะจ้า เอสิพามาเบิ่งว่าวิธีการทำยังไงให้ใบมันเหลี่ยมมันเงา <laughs> เนาะจ้า เดี๋ยวขอเตรียมตัวนิดนึง คายากนำมันลูกชาย ลูกชายตัวแสบ แสบอีหลีเด้นี่ มาสวัสดีท่านผู้ชมก่อนเร็ว สวัสดีครับก่อน แสบบ่ครับ สุดแสบอยู่นี่ มาอ่อนอัว อ่อนอัวซื่อๆ อันดับแรกเนาะพี่น้อง ทำสะอาดเนาะจ้ะ ผ้าชุบน้ำ เช็ดใบเพิ่นสะก่อนเนาะพี่น้อง เช็ดใบเพิ่นก่อน ใบลาวบ่หลายดอก ต้นนี้เอซื้อมาได้ราวๆ 7-8 เดือนนี่ล่ะ ราคาตอนเอซื้อมา 59 โครน ถ้าเป็นเงินไทยก็ 300 บาทไป ตีไป 300 บาท เช็ดขี้ฝุ่นแหมพี่น้อง เช็ดขี้ฝุ่นซื่อๆ เอาผ้าชุบน้ำเช็ดธรรมดานะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวเอสิพาเฮ็ด เฮ็ดจั่งใดใบลาวจั่งสิเหลี่ยมสิเงา สิงาม ใบงาม ครับ ลูกชายยากเด้ ครับผม ได้ยินบ่พี่น้อง อยากเว้านำ หิวก็บ่จัก หึ หิวบ่ลูกหล่ะ หึ ลูกชายน้อย ลูกชายน้อยใหญ่เติบ ข้อยว่าแล้วลาวสิขึ้นนำอีหลี ขึ้นบ่ได้ตั๊ว อันนี้มันใหญ่ จะสิมาขึ้นเฮ็ดหยัง สิอยากขึ้นมาเก้าอี้ เฮาตั้งต้นไม้นะ หึ ยังใบใดท่านเด้ เช็ดนะจ๊ะ เช็ดซะก่อน เสร็จแล้วบัดนี้ เดี๋ยวสิใส่น้ำมัน น้ำมันพืชเฮานี่ล่ะ นิดเดียว ผ้าที่เฮาจุ่มน้ำเมื่อกี้นี่แหละ เนาะจ้ะ เช็ดน้ำมันจักหน่อยเนาะจ้ะ ให้ถืกน้ำมันจักหน่อย เช็ดให้เบิ่ง นิดเดียวเด้อพี่น้อง บ่ต้องใส่หลาย ใบเพิ่นจะได้เหลี่ยมได้เงา มันสิบ่ได้มีขี้ฝุ่นเกาะเนาะจ้ะ นิดเดียว ใส่นิดเดียว บ่ได้ใส่หลายเด้ นี่ ใบนี่เหลี่ยมเห็นบ่ บัดนี้ต่อไปเฮาก็รักษาง่าย ดูแลง่ายนะ ครับ ลูกชายอยากเว้านำ เห็นบ่ แล้วก็สิเหลี่ยม เห็นบ่ เหลี่ยมโม่งๆเลย เทคนิคง่ายๆ พี่น้อง พากันเอาไปใส่เบิ่งเด้อจ้ะ อย่าทาหลายเด้ ทาน้อยๆ ทาน้อยๆ นี่น้ำมันเอ็ดนิดเดียวหนึ่ง ยังอยู่ ยังอยู่คือเก่า เดี๋ยวเวลาเฮาเฮ็ด เช็ดรอบหน้าก็เช็ดง่ายพี่น้อง ถ้าเป็นน้ำมันแล้วขี้ฝุ่นก็บ่ค่อยเกาะจ้ะ ถ้าเราได้ถืกน้ำมันแล้วก็โดน จั่งสิได้เช็ดเทื่อหนึ่ง เห็นบ่ เห็นไหม เหลี่ยมโม่งๆ บ่ บัดตาที่นี่ เห็นบ่ เหลี่ยมโม่งๆ หืม เอาจ้า ลูกชาย เดี๋ยวสิให้เบิ่ง เฮ็ดแล้วแล้วเดี๋ยวสิให้เบิ่งนะจ๊ะ ตอนอันทาน้ำมันแล้วแล้ว ลาวก็สิเหลี่ยม ใบลาวก็สิงาม มื้อนี้ต้องมาเฮ็ดคลิปกลางคืนเนาะจ้ะ เพราะว่ามื้อนี้ปล่อยคลิปไปแล้วสองคลิปแล้วเด้ ช่วงนี้ มื้อนี้บ่ได้ มื้ออื่นบ่ได้ไปโรงเรียน ช่วงนี้ก็ปล่อยคลิปได้ มีเวลาจักหน่อยเนาะพี่น้องจ๋า เห็นไหม เนี่ย ใบเขาก็สิเหลี่ยมสิงาม โอ้ย แขนเสื้อเคียง ทาให้มันครบทุกใบไปเลยจ้ะ เหลี่ยมโม่งๆเลย บัดตาที่นี่เห็นบ่ งาม ชุบไปนิดเดียวนึงพี่น้องจ๋า นั่น เห็นบ่ เหลี่ยมคักเลย บัดตาที่นี่งาม น้ำมันก็จุ่มเท่านี้เห็นบ่ ใส่นิดเดียว ยังใบหนึ่ง โดนๆเนี่ยสิมีเวลาเฮ็ดเทื่อหนึ่ง ถ้ามีเวลาก็ได้เบิ่งเฮือนเบิ่งซานเบิ่งต้นไม้เนาะพี่น้อง เห็นไหม สวยแล้ว เหลี่ยมงามเลยบัดตาที่นี่เห็นบ่ สี่กับสาม สี่ฮูกับสามฮู นี่ล่ะจ้า เห็นบ่ เหลี่ยม เหลี่ยมงามเลยบัดตาที่นี่ พากันไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้า พี่น้องจ้า เคล็ดบ่ลับจ้า เทคนิคเล็กๆน้อยๆ เอามาเว้าสู่กันฟัง เห็นบ่ ใบเหลี่ยมงามเลย เหลี่ยมงาม นี่แหละจ้า เอก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กันไปโดนๆเด้อพี่น้องจ้า ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมคลิปนี้เนาะจ้าเนาะ สวัสดีจ้า